ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับ จะเดินทางไปที่ด่านบ้านคลองลึกไปเพื่อ ทำบุญ ดูบรรยากาศสถานีรถไฟหัวลำโพงช่วงตีห้า ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ จะดูข้างใน ก็พอเดินเข้ามาในหัวลำโพงก็ยังเป็นสัญลักษณ์ ความเก่าแก่ ไม่น่าเชื่อโครงสร้างมา ร้อยกว่าปี นี่ก็คือบรรยากาศข้างในภายในหัวลำโพงช่วงตีห้าครับ ก็มาช่องจำหน่ายตั๋ว ก็ จำหน่ายตั๋วไปทุกสถานี ซื้อได้ที่ช่องเดียวกันเลยก็น่าจะประมาณนั้น เขาไม่ให้ออกทางนี้ครับ เป็นทางเข้าอย่างเดียว เราก็ให้ ไม่ให้ออกเขาให้เข้าทางนี้แล้วก็วนออกไปเลยนี่คือสภาพหัวลำโพง ก็ กำลังเตรียมตัวเดินทาง ไป ไปไหนติดตาม ช่องติดตามชมครับว่าผมจะไปไหนตอนนี้ต้องเข้าคิวซื้อบัตรแล้ว ฝักบัวรู้แต่ที่กำลังทำคือขนมอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน ขนมเบื้องเบื้องเผือกหรืออะไรเนี่ย แล้วก็อันเนี้ยอันนี้อร่อยแน่เดี๋ยวผมจะซื้อครับ อ๋อเป็นขนมเบื้องครับ ขนมเบื้องเผือกครับ แต่เขาไม่ได้ทำใส่พิมพ์ใส่อะไร นี่นะ อ๋อนั้นแม่ค้าเหมือนกันผมนึกว่าลูกค้ามารอซื้อ ซื้อนี้กล่องหนึ่งครับกล่องเท่าไหร่ เออเอาเอากล่องเดียวนั่นแหละผมอยากกินลองดู <laughs> เอากล่องหนึ่งครับ น่าอร่อยดี ผมก็นึกว่าเขารอซื้อของเขามารอทำของ นี่ครับ <laughs> น่าอร่อยเดี๋ยวผมจะเจี๊ยะเลยครับ น่านร้อน <laughs> คิดอยู่แล้วต้องร้อนแหมกินยังไม่ได้พี่น้อง เหงือกลวกแน่ ดูน้องเขาทำขนมเบื้องทำไม่เหมือนกันกับบ้านเราครับเขาไม่มีพิมพ์ อันนี้ก็น่าอร่อยเดี๋ยววันหลังถ้าอยู่จะมาซื้อกินใหม่ เดี๋ยวจะบอกรสชาติ ว่าเป็นเช่นไร นะขอบคุณมากครับ เดี๋ยววันหน้าผมจะมากินขนมเบื้องครับเพราะว่าคงคงกินเดี๋ยวผมสั่งปลาหมึก ย่างไว้กับ อีกเดี๋ยวผมจะกลับไปเอา <laughs> ส่วนไหลเข้ามาทางนี้เป็นร้านจิ้มจุ่มหมูกระทะมั้งครับเขากำลังกางแปลน เออเป็นเจ้าของใครของมัน อืม เป็นนั่งเก้าอี้แบกิน แบบก็ครัวนั่งกับเสื่อก็มีเขาก็กำลังจัดร้าน ร้านค้า อันนี้ขนมปัง อันนี้ขนมโกริยาจิอะไรประมาณนั้นนะครับทาโกยาจิ อืมเขาก็ขายดีเหมือนกันนะ สลัดโลเขาก็มีนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่อันนี้ อันนี้เป็นร้านหมูกระทะ เดี๋ยวจะเดินเดินเข้าไปดูข้างใน ว่า บรรยากาศยังไง เขาก็คงไม่ว่ามั้งครับอ่า ร้านหมูกระทะคนก็คงยังไม่มาทางโน้นก็มีร้านหมูกระทะหมูกระทะหมูกระทะ หมูกระทะ จะมาพาเดินดูข้างใน อันนี้เป็นส่วนขายเสื้อผ้าน่าจะกลางวันหรือเปิดเปิดกลางคืนครับ คนมาเดิน กลางคืน ไม่รู้ว่ากล้องออกมาจะสั่นหรือเปล่าเวลาผมเดินเหมือนสั่นสั่นสั่นเขาก็มีภาษาไทยให้อยู่นะครับ สองร้อยสองร้อยห้าสิบสามร้อยต่อหัวหรืออะไรประมาณนั้นครับ เฟ่หมูกระทะ อ๋อตลาดนี้เขาเปิดยามเย็นนี่ครับพ่อค้าแม่ค้าเขาเพิ่งมาเปิดแผงขายเสื้อผ้า ครับหนึ่งเปิดกลางคืน สวัสดีครับ <laughs> เขาก็ทักทายแต่ผมพูดไม่รู้เรื่อง เราฟังภาษาเขาไม่รู้ สวัสดีครับ <laughs> นี่ครับเขาก็เตรียม น่าจะเปิดจากนี้ไปถึงกลางคืนนะครับ เป็นแหล่งรวมของอาหารของเขาเหมือนกันนะครับ พอลึกๆเข้ามานี่ก็หลายร้านกำลังจัดร้านแต่งร้านเดี๋ยวผมจะพาเดินอ้อมไปข้างหลังเลย ร้านหมูกระทะทั้งนั้นเลย ร้านหมูกระทะร้านหมูกระทะอันนี้ก็หมูกระทะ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  อันนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาก็เตรียมเตรียมของประมาณนั้นอันนั้นแซ่บห้าเก้า ก็มีภาษาไทยผสมเพราะว่า ไม่งั้นลูกค้าก็คงอ่านไม่ออก กล้องก็สั่นครับ <laughs> ไม่รู้ภาพจะออกมาอย่างไรก็มาข้างหลังก็มีแต่ร้านหมูกระทะ ก็หลายร้านครับไม่มีเฉพาะร้านเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดินอ้อมไปทางโน้นจะมีอีกไหม เหมือนกับเออมีมีแต่หมูกระทะมารวมตัวกันอยู่แถวนี้ เมื่อสักครู่ที่ผมซื้อขนมนี่มาครับอร่อยมาก เนี่ยฮะอร่อยอร่อย กล่องสี่สิบบาทหรือสี่ชิ้นชิ้นละสิบบาทครับ ทางโน้นเหมือนออกไปถนนอีกเส้นหนึ่งได้ ครับ โอ้ผัวระยำร้านผัวระยำครับ ตรงนี้มีแต่ร้านหมูกระทะทั้งนั้นเลย อือฮึ รายล้อมมีแต่หมูกระทะทั้งนั้นเลย เป็นฟาสต์ฟู้ดอีกที่หนึ่งของเขาเลย ก็คงเปิด ทั้งกลางคืนนะมั้งเข้าใจว่า วันนี้ผมมาช่วงพบค่ำครับ สี่โมงกว่าๆบรรยากาศครึ้มๆ เพราะว่า มันเหมือน จะมีฝนครับอันนี้เขาเปิดกลางคืนเขาไม่ได้เปิดกลางวันเขาพ่อค้าเขาเพิ่งมาเปิดร้านด้วยซ้ำไป ในตลาดขายเสื้อผ้าคงไม่เดินเข้าไปเนาะครับเนาะ ก็เป็นตลาดขายเสื้อผ้าทั่วไป ตรงนั้นสามารถเดินทะลุใส่ถนนใหญ่ไปได้หมดคงไม่เดินไปแล้วครับ ร้านนี้ก็ขายคงในวัยรุ่น กัมพูชาซื้อเสื้อผ้าออกทรงทันสมัยนิดนึงรับแลกเงินโอนเงินไทยด้วยครับ อืม ตลาดเปิดตอนเย็นครับคนมาเดินตอนเย็นตลาดนี้ ไม่ได้เปิดกลางวันโอ้ใหญ่ครับใหญ่ เสื้อผ้านี่รองเท้าเต็มเลย ก็หลายร้านนี่ครับรองเท้าผมนึกว่ามีร้านเดียว กองพเนินเพิ่นพึกไปสองร้านแต่เสื้อผ้า รองเท้าเพียบ กระเป๋าเพียบ เดี๋ยวผมจะออกไปเอาหมาล่าผมสั่งหมาล่าไว้ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ